สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนทุกคนหาเงินเข้า True Money Wallet นะครับผมจากการรับซองอังเปา True Money Wallet นั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับผมที่สนใจนะครับผมก็แนะนำนะครับดูคลิปนี้จนจบเลยนะครับเพราะว่าผมก็จะสอนแบบละเอียดเลยนั่นเองนะครับผมว่าต้องทำยังไงนะครับ นี่นะครับทุกคนเพียงแค่เรานะครับผมทำการกรอกเบอร์ True Money Wallet ของเราตรงนี้นะครับจำนวน 10 ตัวนะครับผมเสร็จแล้วก็กดรับซองเลยนะครับเราก็จะได้รับเป็น True Money Wallet มาแล้วนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่สนใจนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันก่อนเลยนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับผมทุกคนนะครับผมก็ต้องมีแอปพลิเคชัน Line ก่อนนะครับผมหลายๆคนก็อาจจะมีแล้วนั่นเองนะครับสำหรับแอปพลิเคชัน Line นะครับเพราะว่าส่วนมากคนไทยนะครับผมก็ใช้กันเองนะครับใครที่ยังไม่มีนะครับผมก็สามารถไปดาวน์โหลดได้นะครับผมที่ Play Store เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับผมกดเปิดไปเลยนะครับแล้วก็ให้ท่านผู้ชมนะครับผมมาเพิ่มเพื่อนตรงนี้นะครับทุกคนที่เป็นรูปคนนะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับเสร็จแล้วก็มากดแว่นขยายตรงนี้นะครับทุกคนนี่นะครับกดไปเลยนะ เสร็จแล้วนะครับผมก็มาพิมพ์นะครับผมค้นหา ID ตามนี้นะครับ @554 นี่นะครับผม I C M Y แล้วก็ Z นี่นะครับพิมพ์ตามนี้นะครับทุกคนต้องพิมพ์ให้ถูกด้วยนะครับผมไม่งั้นก็จะไม่ค้นหาขึ้นเองนะครับหรือว่าค้นหาผิดนะครับก็จะ stop ไว้นะครับผมหรือว่าเขียนไว้ก็ได้นะครับเสร็จแล้วนะครับทุกคนก็กดแว่นขยายตรงนี้ไปเลยนะครับผมนี่นะครับ หลังจากนะครับผมที่เรากดแว่นขยายเสร็จแล้วนะครับก็จะเห็นนี่นะครับผมเป็นแชทของ True Money Wallet นั่นเองนะครับทุกคนกดแชทไปได้เลยนะครับผมเพื่อนๆแล้วก็กดแชทแบบนี้ไปได้เลยนะครับหลังจากนะครับผมที่เราเข้ามาแล้วนะครับผมก็จะมีข้อความขึ้นประมาณนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่ไม่ขึ้นนะครับผมสามารถมาพิมพ์สวัสดีได้นะครับผมหรือว่าพิมพ์อะไรไปก็ได้นะครับ นี่นะครับทุกคนพิมพ์ไปได้นะครับเสร็จแล้วนะครับผมข้อความมันก็จะขึ้นมาแล้วนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาอ่านรายละเอียดกันก่อนได้นะครับสวัสดีนะครับผมขอบคุณที่เป็นเพื่อนกับกิจกรรม Wallet นะครับรายนี้นะครับผมสำหรับกิจกรรมนะครับผมสุ่มนะครับซอง Wallet ฟรีของช่องบวร X2 แล้วก็ BNX2 นะครับทุกคนต้องดูคลิปที่สอนให้จบเพราะในคลิปจะบอกทุกอย่างไว้หมดแล้วห้ามกอคลิปเด็ดขาดใครกอคลิปก็ถือว่าพลาดเองแล้ว keyword จะเปลี่ยนใหม่ทุก EP อ่านให้จบทุกคนจะได้เข้าใจนะครับก็นะครับทุกคนผมก็คือดูคลิปนี้จนจบนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาสอนนะครับว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับหลายๆคนนะครับผมที่เคยทำก็อาจจะรู้แล้วนะครับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็จะไม่รู้นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีนะครับผมกลุ่มนะครับเป็นกลุ่มทาง Facebook นะครับของ True Money Wallet ต่างๆใครที่สนใจนะครับผมอยากเข้าร่วมกลุ่มก็สามารถนะครับผมเข้ากลุ่มตรงนี้ไปได้นะครับก็คือนะครับทุกคนเดี๋ยวผมนะครับผมก็จะเป็นคนบอก keyword นะครับผมให้ท่านผู้ชมนะครับมาพิมพ์ที่ช่องพิมพ์ตรงนี้นะครับถ้าพิมพ์ไปแล้วนะครับผมพิมพ์ถูกพิมพ์ครบทุกตัวตามที่ผมได้บอกไปนะครับหลังจากที่เรากดส่งไปนะครับก็จะมีข้อความตอบกลับอัตโนมัติมานะครับผมเป็นซองอังเปา True Money นั่นเองนะครับ แล้วก็นะครับผมให้เห็นตรงนี้นะครับ ทุกคนนี่นะครับดูคลิปจบแล้ว keyword คืออะไรนะครับถ้าพิมพ์ผิดนะครับผมข้อความจะขึ้นซ้ำๆเดิมๆนะครับแล้ว keyword จะเปลี่ยนใหม่ทุก EP ทุกคนต้องติดตามด้วยนะครับก็คือนะครับผมตามที่ผมบอกไปนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับผมมาพิมพ์ข้อความนะครับผมที่ช่องพิมพ์ตรงนี้นะครับแล้วก็ต้องพิมพ์ให้ถูกให้ครบทุกตัวนะครับผิดนะครับผมมันจะไม่มีลิงก์ซองเปานั่นเองนะ ก็ถึงเวลานะครับทุกคนที่ทุกคนรอคอยกันแล้วนะครับเวลาที่ผมมาบอก keyword ใน EP นี้นะครับสามารถนะครับผมพิมพ์ตามได้เลยนะครับ BB ต้องพิมพ์ให้ถูกด้วยนะทุกคนถ้าพิมพ์ผิดนะครับมันก็จะไม่มีนั่นเองนะครับ DD EE RR แล้วก็ TT TT นี่นะครับทุกคนสำหรับ keyword ใน EP นี้นะครับเหมือนเดิมนะครับมีตัวเลขต่อท้ายด้วยนะครับเลข1ถึงเลข9นะครับก็อย่าลืมนะครับผมไปใส่กันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมได้ใส่ตัวเลขตัวสุดท้ายไปแล้วนะครับผมทุกคนก็อย่าลืมไปใส่นะครับกดส่งไปนะครับถ้าถูกครบทุกตัวนะครับจะเห็นนะครับผมเป็นลิงก์สีฟ้านะครับผมลิงก์อั่งเปานั่นเองนะครับสามารถนะครับผมกดเข้าไปนะครับผมรับได้เลยนะครับแล้วสำหรับใครนะครับผมที่บอกว่าพิมพ์แล้วไม่ขึ้นนะครับก็คือนะครับพิมพ์ผิดนั่นเองนะครับผมบอกแล้วให้ตั้งใจดูคลิปนะครับผมให้นะครับผมสำหรับคนที่ตั้งใจดูคลิปนั่นเองนะครับจะได้เข้าใจทุกขั้นตอนนั่นเองนะครับผมแล้วก็นะครับผมอย่าลืมด้วยนะครับมีอีกซองหนึ่งนะครับผมตามที่ข้อความขึ้นบอกไว้นะครับสำหรับใครนะครับผมที่ได้เท่าไหร่ยังไงนะครับอย่าลืมนะครับผมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับทันหรือไม่ทันยังไงนั่นเองนะครับ แล้วสำหรับใครที่ไม่ทันเลยนะครับผมก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับสามารถนะครับผมเข้ามาที่แอปของ True Money Wallet โดยตรงได้นะครับมากดที่ตรงนี้นะครับทุกคนที่เป็นรูปนะครับผมตัวการ์ตูนยืนอยู่นะครับก็นะครับทุกคนสามารถมาทำกิจกรรมของทาง True Money ได้นะครับทุกคนตรงเช็คอินทุกวันตรงนี้นะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับเน็ตผมช้านะอินทุกวันตรงนี้นะครับผมแนะนำให้มาดูตรงนี้นะครับทุกคนจะเป็นการเช็คอินนะครับผมรับบัตรกำนัลต่างๆนะครับหรือของรางวัลนั่นเองนะครับถ้าเราเช็คอินนะครับผมครบถึงวันที่10เลยนะครับเราจะได้มาอยู่ที่1วอลเลยนะครับทุกคนเห็นไหมครับผมตรงนี้ก็จะเป็นหน้าของทางกิจกรรม True Money Wallet นะครับมีหลากหลายให้มากมายนะครับผมให้เรามาเลือกดูนะครับลองเข้ามาศึกษากันได้นะครับและจะมีอีกตรงนึงนะครับผมก็คือตรงนี้นะครับเป็นกิจกรรมใหม่ของทาง True Money นะครับทุกคน กิจกรรมนะครับผมลุ้นรางวัลนั่นเองนะครับลองเข้ามาดูได้นะครับผมก็มาอัปเดตให้กับทุกคนนะครับที่สำคัญเลยก็คือกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ